ค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้คุณตุ่นอยู่ที่ศูนย์จำหน่ายดีบูนของแท้ 100%เลยนะคะ ดีบูนชนิดผงนะคะ เป็นสารอาหารสกัดเข้มข้นเลยนะคะ ทานแล้วเห็นผลเร็วนะคะ เห็นผลชัดนะคะ คือตุ่นเองนะคะมีปัญหาในเรื่องของการปวดหลังมาก่อนนะคะ ก็คือปวดสุดๆ เจ็บสุดๆเลยนะคะ ก็คือปวดร้าวลงขานะคะ ก็หนักเข้านะคะ ไม่สามารถทำงานได้ค่ะ ต้องไปฉีดยานะคะ เรียกว่าทุกๆ 3 เดือนเนี่ยต้องไปฉีดยาจึงจะสามารถทำงานได้ตามปกตินะคะ ได้เจอตัวนี้ค่ะดีบูนนะคะ แบบผงแบบนี้เลยนะคะ ทานแล้วนะคะดีขึ้นนะคะ อาการปวดอาการเจ็บสุดๆนะคะ ค่อยๆเบาลงเบาลงเบาลงนะคะ แล้วก็หายไปในที่สุดนะคะ จนทุกวันนี้นะคะไม่ได้ไปฉีดยากับคุณหมออีกแล้วนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ดีบูนนะคะทำไมถึงดีทำไมถึงช่วยอาการที่ปวดหลังมาทรมานมาหลายปีได้นะคะ เพราะว่าดีบูนเนี่ยค่ะเป็นสารอาหารเข้มข้นที่นำเข้านะคะ มียอดขายอันดับหนึ่งของระดับโลกเลยนะคะ ดีไม่ดียังไงนะคะ มีไม่ใช่ว่านะคะ ไม่ใช่ว่าคุณตุ่นนะคะทานแล้วดีขึ้นคนเดียวนะคะ มีเพื่อนๆที่ทานเห็นผลนะคะ หลายๆอาการนะคะ เดี๋ยวมีคลิปสั้นๆให้ดูนะคะลืมติดตามกันนะคะ ส่วนสารอาหารดีบูนนะคะ ดียังไงเรารับชมคลิปวิดีโอกันเลยนะคะ
ในช่วงปีพุทธศักราช 2543 ถึง 2553 องค์การอนามัยโลก WHO ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ 40-60 ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง 50% ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบ และสารสกัดอันทรงคุณค่า จากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟเพรเดน จากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อม และข้ออักเสบได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อ มักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้น และปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวัน เราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extracts ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ e ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อ มีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง 10 ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย 80% เป็นเพศหญิง ประชากรอีก 34 ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ 1,000 ถึง 1,500 มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา